วันนี้เสนอตอนหนูน้อยหมวกแดง
การครั้งหนึ่งนานมาแล้วในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งมีเด็กหญิงคนหนึ่งชื่อว่าหนูน้อยหมวกแดงเธอเป็นเด็กที่ร่าเริงและน่ารักมากทุกคนในหมู่บ้านต่างรักเธอแต่เธอมีชื่อเสียงเพราะหมวกสีแดงสดที่เธอใส่เป็นประจำหมวกนี้คุณยายของเธอเป็นคนเย็บให้หนูน้อยหมวกแดงจึงสวมมันอยู่ตลอดเวลาจนคนในหมู่บ้านพากันเรียกเธอว่าหนูน้อยหมวกแดง วันหนึ่งแม่ของหนูน้อยหมวกแดงบอกกับเธอว่า
ลูกแม่ทำขนมปังและไวน์เตรียมไว้แล้วอยากให้ลูกเอาไปให้คุณยายที่ป่วยอยู่ในป่าลึกคุณยายอาศัยอยู่ในบ้านเล็กๆไปถึงบ้านคุณยายแล้วอย่าลืมบอกให้คุณยายพักผ่อนมากๆนะจ๊ะ
ก่อนที่หนูน้อยหมวกแดงจะออกเดินทางแม่เตือนเธอว่า
อย่าออกนอกเส้นทางเชียวนะลูกแถวนั้นมีหมาป่าที่อันตรายมากลูกต้องรีบเดินทางไปถึงบ้านคุณยายโดยตรง
หนูน้อยหมวกแดงรับคำและออกเดินทางไปตามเส้นทางในป่าระหว่างทางเธอเดินชมทิวทัศน์ธรรมชาติอันเขียวขจีเสียงนกร้องเจ้ยแจ้วในอากาศขณะที่หนูน้อยหมวกแดงกำลังเดินเพลินอยู่นั้นก็มีหมาป่าตัวใหญ่โผล่ออกมาจากหลังต้นไม้หมาป่ามองหนูน้อยหมวกแดงด้วยความสนใจและคิดแผนการร้ายขึ้นมา
สวัสดีจ้าหนูน้อยหมวกแดง
หมาป่าทักทายอย่างสุภาพหนูน้อยหมวกแดงตกใจเล็กน้อยแต่ก็ตอบกลับอย่างสุภาพเช่นกัน
สวัสดีค่ะคุณหมาป่า
เธอกำลังจะไปที่ไหนหรือจ๊ะ
หนูน้อยหมวกแดงที่ยังไร้เดียงสาจึงบอกหมาป่าไปตามตรงว่า
ฉันกำลังจะไปเยี่ยมคุณยายค่ะ คุณยายป่วยฉันนำขนมปังและไวน์ไปฝากท่าน
เมื่อหมาป่าได้ยินดังนั้นมันจึงวางแผนในใจมันแกล้งพูดขึ้นว่า
อ๋อถ้าอย่างนั้นเธอไม่รีบหน่อยหรือป่าที่นี่มีดอกไม้สวยงามมาก เธอน่าจะเก็บดอกไม้ไปฝากคุณยายด้วยนะรับรองคุณยายต้องดีใจแน่ๆ
หนูน้อยหมวกแดงลังเลแต่คิดว่าคุณยายคงจะชอบดอกไม้จึงตัดสินใจออกไปเก็บดอกไม้โดยไม่ได้สนใจคำเตือนของแม่หมาป่าเห็นดังนั้นก็รีบวิ่งลัดเลาะไปยังบ้านของคุณยาย เมื่อไปถึงบ้านคุณยายหมาป่าเคาะประตูแล้วปลอมเสียงเป็นหนูน้อยหมวกแดง
คุณยายขาหนูเองค่ะหนูน้อยหมวกแดงเอาขนมปังกับไวน์มาให้ค่ะ
คุณยายที่ป่วยอยู่จึงบอกให้เข้ามาได้เมื่อหมาป่าเข้ามาถึงก็จู่โจมคุณยายทันทีและขังคุณยายไว้ในตู้เสื้อผ้าจากนั้นหมาป่าก็สวมชุดคุณยายและนอนรอหนูน้อยหมวกแดง ไม่นานนักหนูน้อยหมวกแดงที่เก็บดอกไม้เสร็จก็เดินทางมาถึงบ้านของคุณยายเมื่อเคาะประตูหนูน้อยหมวกแดงได้ยินเสียงจากในบ้าน
เข้ามาได้เลยจ้าหลานรัก
เมื่อหนูน้อยหมวกแดงเข้ามาในบ้านเธอเห็นคุณยายนอนอยู่บนเตียงหนูน้อยหมวกแดงรู้สึกแปลกใจเพราะคุณยายดูเปลี่ยนไปมาก เธอจึงถามขึ้นว่า
คุณยายทำไมตาของยายถึงโตจัง
หมาป่าตอบด้วยเสียงแหบพร่า
เพราะยายจะได้มองเห็นหลานได้ชัดๆไงจ๊ะ
หนูน้อยหมวกแดงยังคงสงสัยต่อไป
คุณยายทำไมจมูกของยายถึงยาวจัง
เพราะยายจะได้กลิ่นของหลานได้ดีกว่าเดิมไงจ๊ะ
สุดท้ายหนูน้อยหมวกแดงก็ถามด้วยความสงสัยว่า
คุณยายทำไมฟันของยายถึงแหลมคมขนาดนี้
หมาป่าตอบเสียงดัง
เพราะยายจะได้กินหลานได้สะดวกไงล่ะ
เมื่อหมาป่าพูดจบมันก็กระโจนใส่หนูน้อยหมวกแดงหนูน้อยหมวกแดงกรีดร้องด้วยความตกใจแต่ก่อนที่หมาป่าจะจับเธอกินชายตัดไม้ที่อยู่ใกล้ๆได้ยินเสียงจึงวิ่งมาช่วยเขาใช้ขวานฟาดหมาป่าจนมันหนีไป ชายตัดไม้รีบปลดปล่อยคุณยายที่ถูกขังอยู่ในตู้เสื้อผ้าทั้งคุณยายและหนูน้อยหมวกแดงปลอดภัยหนูน้อยหมวกแดงขอบคุณชายตัดไม้และสัญญากับตัวเองว่าต่อไปนี้จะเชื่อฟังคำเตือนของแม่ไม่ออกนอกเส้นทางและจะระมัดระวังตัวให้มากขึ้น ตั้งแต่นั้นมาหนูน้อยหมวกแดงก็มีชีวิตที่ปลอดภัยและมีความสุขพร้อมกับเรียนรู้ที่จะไม่ไว้ใจคนแปลกหน้าที่เจอในป่าอีก และพวกเขาก็อยู่กันอย่างมีความสุขตลอดไป